เข้าคิว อย่าแซงคิวในภาษาจีน
排队。
เข้าคิว เข้าแถว
插队。
แซงคิว
排队号。
หมายเลขคิว
排队取号机。
เครื่องกดบัตรคิว
请排队。
โปรดเข้าคิว กรุณาเข้าแถว
请到门口领取号码。
กรุณารับหมายเลขคิวที่หน้าประตูค่ะ
请不要插队。
กรุณาอย่าแซงคิว
请关注服务员的叫号。
กรุณาฟังการเรียกคิวจากพนักงาน
请关注叫号屏。
โปรดคอยดูจอเรียกคิวค่ะ
我被插队。
ฉันถูกแซงคิว
轮到我了。
ถึงคิวฉันแล้ว。